นะครับก็ขอ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองเนาะวันนี้จะมาแนะนำวิธีนะครับการเข้าไปทำนะครับใบงานที่คุณครูมอบหมายให้นะครับผ่านกระดาน Padlet การเรียนรู้นะครับผมก็วิธีง่ายๆครับเข้าไปนะครับเมื่อผู้ปกครองนะครับหรือนักเรียนนะครับได้รับลิงก์จากคุณครูไปแล้วนะครับก็คือลิงก์จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมเมื่อได้รับลิงก์เข้าไปแล้วนะครับก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยจะมาหน้านี้นะครับจะเป็นหน้ากระดานเรียนรู้ Padlet นะครับเรียกว่ากระดาน Padlet นะครับสำหรับการเรียนรู้นะครับ ทีนี้เนี่ย โจทย์คุณครูมีให้แล้วนะครับตัวหนาๆสีขาวเห็นไหมครับคุณครูให้โจทย์ไว้ว่าเป็นการทบทวนคำศัพท์จากการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับเป็น self directed learning นะครับวิชาภาษาอังกฤษคุณครูกานต์นะครับโดยคำสั่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนสนใจหรือจากที่นักเรียนได้ศึกษามาอาจจะเป็นคำศัพท์ที่เราชอบเองโดยส่วนตัวคำศัพท์ที่เราไปเรียนรู้เองหรือคำศัพท์ในหนังสือก็ได้ที่นักเรียนเรียนเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะครับ จากนั้นเนี่ยให้ไปหามา3คำนะครับให้นักเรียนพิมพ์คำศัพท์ลงไปพร้อม คำอ่านและก็คำแปลภาษาไทยและแนบรูปภาพประกอบไปด้วยจากนั้นเนี่ยพิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นนะครับด้านล่างภาพนะครับเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เริ่มแรกนะครับเราเห็นไหมครับข้างล่างตรงนี้นะครับมีเครื่องหมายบวกครับกดที่เครื่องหมายบวกเลยนะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว ก็จะเป็นหน้าขาวๆต่อนะครับ เราเลือกได้เนาะสีตรงนี้ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับเราเลือกได้นะครับว่าจะให้ข้อความของเราพื้นหลังของข้อความของเราเป็นสีอะไรเราก็เลือกสมมุติคุณครูไม่เลือกแล้วกันนะครับครูเลือกสีขาวนะครับเราก็พิมพ์ไปครับสมมุติคุณครูชอบคำว่า cat cat นะครับคุณครูก็พิมพ์ครับ C A T cat เห็นไหมครับนี่คือคำศัพท์ที่คุณครูชอบนะครับ cat จากนั้นเนี่ย เว้นวรรคนิดหนึ่งครับแล้วใส่วงเล็บให้เขาเพื่อที่เราจะได้ พิมพ์คำอ่านครับ cat สมมติว่า cat นะครับจากนั้นเว้นวรรคอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็พิมพ์คำแปลเป็นภาษาไทยถูกไหมครับแปลว่าแมวถูกไหมลูกอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราแนบรูปภาพครับแนบรูปภาพเรากดไปที่สีส้มครับกดไปที่สีส้มเห็นไหมครับตรงนี้นะครับกดตรงนี้หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับมันก็จะมี นะครับ คำแนะนำขึ้นมานะครับจากที่เราพิมพ์ไว้นะครับสมมุติเราก็พิมพ์ใหม่ครับเป็นภาษาอังกฤษครับ C A T แบบนี้นะครับแล้วก็กด นะครับตรงนี้นะครับเพื่อค้นหาภาพcat นะครับ เราจะกดจากคำที่มันขึ้นมาแนะนำเลยก็ได้นะครับ cat เห็นไหมครับ cat แปลว่าแมว ขึ้นภาพแมวมาเยอะแยะเลยครับ เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาแมวตัวไหนนะครับที่เราชอบนะครับสมมติคุณครูเอาภาพตัวนี้ครับ แมวตัวนี้มันดูขลังดีนะครับ แมวตัวนี้มันดูแบบมีพลังงานนะครับคุณครูก็เลือกครับ นะครับ อาจจะรอนิดหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเลือกใหม่นะครับ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเราพิมพ์ไปเลยครับ cat นะครับ เห็นไหมครับคุณครู เนื่องจากคำศัพท์เมื่อกี้เราเอาคำศัพท์ของเรามาพิมพ์เพื่อหาภาพนะครับ มันขึ้นมาสมมุติคุณครูเลือกภาพนี้ครับ แมวตัวนี้นะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว สุดท้ายนะครับคำศัพท์โจทย์ของคุณครูคือให้พิมพ์ชื่อของเราเนาะนะครับ ชื่อของเราเห็นไหมครับ มันมี add caption add caption คือเพิ่มข้อความอะไรไปก็ได้ ตรงนี้เราจะมาพิมพ์ชื่อของเราครับ สมมุติเราก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับ เราชื่ออะไรพร้อมกับชั้นเนาะ คุณครูก็พิมพ์ชื่อคุณครูนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ในหนึ่งหน้านี้เราก็กดข้างบนครับ สีแดงๆ publish นะครับ แปลว่าเผยแพร่นะครับ มันก็จะมาขึ้นเป็นงานของเราอย่างนี้ครับ ขึ้นเป็นงานของเราแบบนี้ เสร็จแล้วหนึ่งคำ แต่โจทย์ของคุณครูให้ทำคนละกี่คำครับ คนละ 3 คำถูกไหมครับ ฉะนั้นนักเรียนเข้ามาเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นของเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ พอเข้ามานักเรียนจะเพิ่มคำต่อไป นักเรียนก็กดสีแดงเหมือนเดิม เครื่องหมายบวกตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ทำตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กระดานการเรียนรู้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ แต่อาจจะมีชิ้นงานต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้หมดแค่นี้เนาะ ตัวนี้ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมก็ยังไงก็ตั้งใจนะครับ คนละ 3 คำแค่นั้นเองนะครับ ได้ฝึกทบทวนคำศัพท์ และอย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วนักเรียนจะเห็นคำศัพท์ของเพื่อนคนอื่นด้วย ก็ฝึกอ่านไปในตัวเลยนะครับ เพราะทุกคนจะต้องมีหนึ่งคือคำศัพท์ภาษาอังกฤษถูกไหมครับ แล้วก็มีคำอ่านภาษาไทยที่อยู่ในวงเล็บ แล้วก็มีคำแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ว่าแปลว่าอะไรนะครับ C A T cat นะครับ แปลว่าแมวนั่นเองนะครับผมซึ่งครูก็ขอจบการสาธิตนะครับ การเข้าไปทำแบบฝึกออนไลน์นะครับ ในเรื่องทบทวนคำศัพท์การเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ตั้งใจทำงานนะครับ